สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอป Play Store นะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สมัครแอปต่างๆ แล้วมีการเสียค่าบริการหรือว่าเสียค่าสมัครเป็นรายเดือนหรือว่ารายปีค่ะ เราต้องการที่จะยกเลิกการสมัครเป็นสมาชิก หรือว่าการสมัครรับบริการแบบเสียเงินต่างๆอะค่ะ แล้วเราต้องการที่จะยกเลิกนะคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการยกเลิกการสมัคร สำหรับบริการต่างๆกันเลยค่ะ อย่างแรกให้เพื่อนๆเข้ามาที่แอป Play Store คลิกเข้าไปเลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าหลักของ Play Store ให้มาที่รูปโปรไฟล์ของเราตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ ในส่วนหน้านี้ เราจะเห็นตรงนี้ใช่ไหมคะ การชำระเงินและการสมัครใช้บริการค่ะ แล้วก็มาที่การสมัครใช้บริการนะคะ ตรงนี้ ระบบจะขึ้นแอปที่เราใช้งานอยู่นะคะ แล้วก็จะแจ้งว่ามีแอปตัวไหนมั่ง เราสมัครแบบเป็นรายเดือนรายปี ครั้งถัดไปจะต้องจ่ายเงินวันที่เท่าไหร่เท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราต้องการที่จะยกเลิกการสมัครการใช้บริการหรือว่าแอปดังกล่าวนะคะ ก็ให้เรามาคลิกที่ตัวแอปตัวนั้นนะคะปุ้ยจะ ยกเลิกการสมัครตัวนี้นะคะ ก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็มาเลือกที่ยกเลิกการสมัครรับข้อมูลนะคะ ตรงนี้ ระบบจะถามเหตุผล ต่างๆนะคะ ก็ให้เพื่อนๆมาติ๊กเหตุผลตรงนี้ค่ะ เมื่อได้แล้วนะคะ ก็ให้เรามาคลิกที่ดำเนินการต่อค่ะ ระบบก็จะถามอีกรอบใช่ไหมคะ ถ้าใครที่ยังเหลือวันในการชำระเงินในรอบถัดไปค่ะ อีกหลายวันระบบเขาก็จะถามเราขึ้นมาแบบนี้นะคะ เหมือนอย่างของปุ้ยค่ะ ระบบจะยกเลิกการสมัครใช้บริการ เมื่อสิ้นสุดช่วง เวลาที่เรียกเก็บเงินในวันที่ 24 กรกฎาคม 2565 และจะไม่มีการเรียกเก็บเงินจากคุณอีกต่อไป คุณเปลี่ยนใจได้ตลอดเวลาก่อนวันที่ระบุไว้ เราก็สามารถมาเลือกได้นะคะ ว่าจะเก็บการสมัครใช้บริการไว้หรือว่ายกเลิกการสมัครรับข้อมูลนะคะ ปุ้ยจะยกเลิกการสมัครรับข้อมูลไปเลยนะคะ ระบบก็จะขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหมคะ ยกเลิกวันที่เท่าไหร่ เป็นสมาชิกตั้งแต่เมื่อไหร่ ใช่ไหมคะ แล้วก็เขาจะมีตัว ระบบก็จะมีเมลนะคะ ส่งมาให้เราแบบนี้ค่ะ ว่าเราได้ทำการยกเลิกสมัครรับข้อมูลแอปที่เราสั่งยกเลิกไปค่ะ เดี๋ยวลองย้อนออกไปนะคะ พอมาถึงหน้านี้เราจะเห็นใช่ไหมคะว่ามีการยกเลิกการใช้แอปตัวนี้ค่ะ เมื่อวันที่เท่าไหร่เราก็จะเห็นตรงนี้ใช่ไหมคะว่าระบบจะขึ้นยกเลิกวันที่เท่าไหร่นะคะ ตรงนี้ เพราะว่าปุ้ยใช้แบบเป็นรายปีค่ะ เขาก็จะยกเลิกในปีถัดไปตรงนี้ให้ปุ้ยค่ะ ถ้าเราต้องการที่จะสมัครใหม่นะคะก็สามารถมากดตรงนี้ได้ เท่านี้ค่ะเพื่อนๆก็สามารถที่จะยกเลิกแอปที่เสียค่าบริการ หรือว่าแอปที่เสียเงินนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ